เตี้ยแมววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดสองนะครับแล้วชุดสามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกกดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับขอไปให้คุณ นะครับ แบกรับภาระอุปสรรคสักนิดนึงกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงนะครับแล้วดูคุณจะปังมากอย่างพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองมานะครับเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับขอไปให้คุณทันคนหน่อย แล้วก็รู้จักที่จะ อุ้มชูตัวเองให้เป็นแล้วก็รู้จักทำตัวให้กับน่ารักต่อผู้ใหญ่สิ่งนิ่งๆแล้วดูคุณบางๆแบบยอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่สามมานะครับเป็นไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะเลยนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงเกิดด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรอบคอบแล้วก็อย่าไปทะเลาะกับใครโดยไม่จำเป็นแล้วก็บริหารอารมณ์ให้ดีครับอย่าแปรปรวนแล้วดูคุณจะปังพอตัว อยู่เหมือนกันนะครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเปย์ของขวัญและใจเลยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน และถ้าใครนะครับที่สนใจที่จะอยากได้ไพ่พรหมญาณนะครับพร้อมหนังสือคู่มือครบเซตนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อมาที่ ในตะกร้านี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับด้วยรักครับผมอาจารย์เอ็มหมอดูขงเบ้ง LGBTQ สวัสดีครับ